บักเล็กไปไสวะ มันคือบ่อยู่เถียงวะ โอ้ คนอีหยังวะ ผัวผู้อื่นเป็นคือผัวข่อยบ่ น้อนอนอนอ โอ้ย อีหยัง คนอีหยัง เอากำลังบังซ่ามาแต่ไส ตายตายตาย กลางเว้น ชั่วโมงจัดชั่วโมงจัดโอ้ย อดบ่ได้ละเนาะ งึดไหลโอ้ย โอ้ยตาย
เอาเจ้ามาหยังเถียงข่อยนี่
เอา
มีหยังเจ้าเป็นอิหยัง
อัน มึงอย่าว่าอันหน้าผู้ชายอันตามกูมาเด้อบักอันนี้
เอา เป็นหยังผิดกันบ่เดี๋ยวนี้
โอ้ยมันยิ่งกว่านี้อีก
เอา เป็นอิหยัง
โอ้ยอันเรื่องแนวผู้หญิงรับบ่ได้แม่บักอันนี้
เรื่องอิหยังผู้หญิงรับบ่ได้
เฮ้ยมึงก็สิให้เบ้าหลอนปานนั้นติ
เฮ้ย มีหยังก็บอกมาตัวเนาะ
เฮ้ยเรื่องหยังว่าอันแหม
เรื่องยังว่า เรื่องจังว่าเรื่องจังว่าอิหยัง
โอ้ยป่านนี้มึงยังบ่เข้าใจอีกบ่ดูนี่แหม
เอาเจ้าก็บ่รู้เรื่องอิหยัง
โอ้ย ก็ชั่วโมงจัดชั่วโมงจัดหน้าผู้ชายมึงหั่น
โอ้ ปานนั้นบ่เนาะเกียรติ
เออ
เฮ้ย โอ้ เว้าอยู่นี่
มึงอย่าบอกเราเด้อว่ากูอยู่นี่บักอันนี้
เจ้าลี่เราบ่ดูนี่
เออโอ้ยตายตาย
เอา อิหยังคือว่าจังซั่นบัดทีนี้ โอ้ข่อยจำได้แล้ว
เอา ว่า
โอ้เราสั่งอันยาขวดมาพร้อมกันกับข่อยเลย
สั่งยาขวด
เออ
ไอ้ของแม่นละแม่บักอันนี้
ยาชูกำลังอย่างดีบ่เด้นั่นน่ะ
อุ้ย อันเมียมึงตายแล้วเลยนั่นบ่
เอ้ย อันนี้ก็ได้
อ้าวถูกของแม่นละแม่ บ่ได้หลับบ่ได้นอนเลยบักเล็กเอ้ย มึงนี่น่ะพาหลาหน้าไปเฮ็ดอิหยังบ่บักอันนี้กะ
โอ้ย ก็ไปบอกสู้ฟังซื่อเนาะเราก็ว่าสั่งไม่กูพร้อมแล้วสั่งกูพร้อมแล้วว่าซั่น
โอ้อันขอเงินกู1,500นะ
เออ
มันนี่ โอ้
เอาสิว่างเลยซั่นน่ะ
มันคักโพด
ปาดยานี่ก็บ่ดีเด้หึ
นุ้ยดีจังไหนบักนี่
เป็นหยัง
มันเกินดีโพด
เฮ้ย
โอ้
ปาดโธ่มันธรรมดาสิได้สั่งใหม่เด้นี่
ไว้ ผู้หญิงมันรับบ่ได้บักอันนี้
บ่
เออ
โอ้ยซุมื้อนี่เขาบ่ได้ใช้แล้วซุมื้อนี่
เอาคือว่าจังซั่น
โอ้ยว่าแต่เมียเว้าหวานขึ้นเท่านั้นนะไม่คิดเอ้ย
ป่า
มันสู้เลย
เว้ย โอ้ย
มันมีวิธีเดียวนะเกด
เฮ็ดจังได
ที่จะแก้มันได้
คืออีหยัง
ห่วย กะว่ามันสิขึ้นห้องดารัดเลยแล้ว
ฮะ ห้องด่ารัดเลยบ่
เออ
ด่าแบบใดบักอันนี้
ห่วยด่ามันอ่อนลงตัว
หือ
อีหลีผู้ชายนี่ พอมัน มีความรู้สึกขึ้นมาปุ๊บนี่มันบ่
เออ
ถูกด่าถูกป้อยถูกจมนี่อ่อนยวบเลยตัว
โอ้ซั่นบ่
เออ
ห่วยมันได้ผลอยู่บ่เดี๋ยวนี้เล็ก
ได้ผลแล้วเนาะ
โอ้
เออแต่ว่าเมียข่อยบ่วางซั่นเด้บัดนี้
เอาเมียงว่าจังได๋
เว้ยซุมื้อนี้จ๊ะจ๋าเด้
อุ้ย จ้าจ๋า
เออ
เฮ้ยเพิ่นยามเด่นเนาะ
เออ
เอ้ย
เจอบักน้อยๆเป็นจังได๋ว่าแต่น้อยหลาย
โอ้ยเนาะ
มันเป็นจังได๋
อันหน้าล่ะบ่ไหวแหมเล็ก
โอ้ยนั่นล่ะใส่สูตรผมเลย
อย่า
เออบ่เฮาก็ต้องสร้างสถานการณ์เฮ็ดอารมณ์หงุดหงิดปึ๊กปักปึ๊กปักใส่
โอ้ซั่นบ่
แป้งก็บ่ต้องทา
อือ
อาบน้ำแล้วนอนจังซั่นล่ะบ่ต้องทาเลยแป้ง
โอ้
พอมันปั๊บกินตูปั๊บอ่อนยวบเลยดอก
โอ้ซั่นบ่
เออ แต่ข้อยบ่รู้เด้อว่าหน้าซ้ายสิเป็นจังซั่นบ่
โอ้ยบักอันนี้ อันแต่ว่าอันก่อนนอนนั่นคันหน้าบ่ทาแป้งหั่นมันนอนบ่ได้นี่บักอันนี้
ไม่อดเอาตัว
ซั่นบ่
เออ
มันได้ผลบ่บักอันนี้
ได้ผล
ด่าพร้อม
เออ ส่งส่งศูนย์ส่งหงุดหงิดใส่
อืม
เออ รับรอง อย่าไปจะจ๋าเด้เขาจะจ๋าน่ะเขาเมียนบ่เด้
อุ้ยบ่ดอกหาเว้าหลายบ่เคยจะจ๋าดอก
เอ้ยจักละ
เฮ้ย เออหรือสิลองสูตรมึงดีวะ
เว้ยเจ้าเชื่อผมโลดแน่
มันบ่ไหวแหมเหลียน
เออนั่นละ ใส่คือสิโหดแท้วะ
ว้าย
โอ้ เดี๋ยวว่า สิเหลืออยู่ขวดหนึงเด้นี่ของดีเรานี่
ฮะ ยังเหลือขวดนึงอยู่
เออ
เฮ้ย โอ้บ่ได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 ้แต่แค่ขวดแรกกูก็สิตายแล้วบักนี่ช่วยสิเอาสองขวด
เออ โอ้เจ้าคือเนี่ยน้ำหลานอยู่ซั่นน่ะ
เอ้า มึงยังหนุ่มยังแน่นเนาะ กูมันเฒ่าแล้วบักนี่
เนาะ
เดือนละเทื่อก็ หาวานเป็นหยัง
เฮ้ย
อันนี้ชั่วโมงเดียวชั่วโมงเดียวมันขึ้นเบิ่งเอาโลดบักอันนี้
เว้ย โอ้ยปานนั้นบ่เนาะเกดเดี๋ยวนี้
ห่วย
โอ้ยเว้าเป็นตาย้านแท้วะ
ขึ้นบันไดมานี่กูแล่นลบแล้วว่าซั่นเถาะ
เอ้ย
โอ้ย อย่าว่ามาอีกเด้อโอ้ย
บัดนี้จังได๋มื้อแลงเจ้าสินอนไสล่ะบัดนี้
นอนแม่มันอยู่หรอมึงอย่าบอกนะมึงเด้อว่ากูอยู่นี่เด้อ
อืม
ไว้อีหลีว่ะ มึงอย่าบอกเป็นเด็ดขาดเด้อบักอันนี้
บ่
อืม
โอ้ยอ๋อก็ซั่นข้อยสิไปเอา ควายออกคอกกันเด้อซั่นเด้อ
เออ
โอ้ยเนาะคือมันยากจังซั่นเนาะ
โอ้ยมึงอย่าลืมเด้อมึงอย่าลืมเด้อ
เออเออเออ
อย่าว่าเด้อ ตายๆๆบ่ไหวอีหลีบ่ไหว ยายี่ห้อหยังมันกระดอกกระเดี้ยแท้ ตะเว็นก็ค่ำค่อยลงค่ำค่อยลงแล้ว เออ เลาสินำหากูบ่น้อเนาะพอเด็กน้อยนี่เนาะ แต่ว่าก็ มันก็เป็นเรื่องปกติเดะเนาะที่เราเป็นลูกเป็นเมียสิ ต้องเฮ็ดแบบนี้ โอ๊ย แต่ว่ามันก็ หนักโพดเฮ้ย อันธรรมดาก็บ่ว่าดอกเฮ้ย อันนี้ละโอ้ย จนบ่ไหวแหมเฮ้ย เลาสิว่าจั่งใดบ่น้อ รู้ถึงไสไปอายไปถึงหั้นนี่ คันเลาขึ้นเรือนผู้ใหญ่บ้านสิว่าจั่งใดนี่หึ รับเรื่องนี้บ่ได้โอ๊ย อายเขาเดะนี่ แต่ว่า บ่ดอกเว้ย เป็นไดน้อบักเล็กนี่น้อ กับน้าผู้ชายมันนั่น พ้อกันบ่น้อเนาะอย่าว่าเด้อ โอ้ย
กินนะกินนะกิน
หึ อิหยังดูดิบักอันนี้มันคือส่งตาตีตาล้านตาท่วงมาแท้
โอ้ย เจ้าฮู้อยู่บ่ข่อยเอางัวออกไปล่ามนั่นน่ะ
เออ
เฮ้ยหน้าผู้ชายแบกขวานย่างทั้งศูนย์ทั้งเว้า
เว้ย บ่แม่นพุ่นน่ะ
มึงเห็นหน้ามึงบ่ว่าซั่น
อุ้ยมึงบอกบ่บักอันนี้
โอ้ยข่อยก็บ่ได้บอกแล้วเนาะ
เอ้ยดีแล้วมึงอย่าบอกเขาเด้อว่าน้าอยู่นี่บักอันนี้โอ้ตายๆๆ
โอ้ยมันปานนั้นบ่นะเกดเดี๋ยวนี้
ห่วย
มันก็เว้ากันบ่ได้บ่เดี๋ยวนี้
โอ้ยเนาะ มึงสิเว้าจั่งใดเรื่องจั่งซี้บักอันนี้มันเว้าบ่ได้ดิ
สิโพดสิพ่อแต่ว่าหน้าผู้ชายก็ได้
ห่วย
เฮ้ยกูบ่ไหวแล้วนี่เหล็กกูบ่ไหวแล้วเพิ่นว่า
ทุรนทุรายเลยบ่อาการเลา
เออ เฮ็ดจังได๋ล่ะนะเกดบัดนี้
โอ้เฮ็ดไหนล่ะเล็ก แต่ลิโตนเลาแท้
โอ้
อุ้ยแต่ว่าก็ลิโตนเจ้าของดีกว่าบักอันนี้
เออน่ะแม่นบ่บุ
เออ
เออ
เป็นห่วงเลาก็เป็นห่วงแต่ว่าลิโตนเจ้าของก็ลิโตน
พูดแล้ว รักเสียดอกความเว้าหั่นน่ะแม่นบ่บุ
เอ้าก็แม่นนั่นตัวบักอันนี้แหม
มาพักหายเหนื่อยเลยสิอยากกลับขึ้นไปบ่จัก
เฮ้ย หาเว้าอะไรมึงกะ
นั่นแหละแม่นอยู่บ่
บ่แม่นดอกโอ้ย
เออหมู่เจ้านี่สิได้ขึ้นเฮือนผู้ใหญ่บ้านพุ่นตัวนี้
เฮ้ย แล้วล่ะเล็ก
เออ
คันขึ้นเฮือนผู้ใหญ่บ้านนี่เขาแพ้เขาอย่างเดียวเด้
แพ้แล้วเนาะเจ้าของเป็นเมีย โอ้
เฮ็ดจั่งใด๋เหล็กออกความคิดซอยกูแน่บักอันนี้
โอ้ยก็แล้วแต่เจ้าของแหละเนาะ
โอ้ย เฮ็ดจั่งใดวะ เออ
เป็นจังได
คันเฮากลับไปนี่ กูก็ยังสิบ่ถูกลุมซะบ่
อืม
แม่นบ่ซั่น
ก็คือผมบอกกันเจ้ามาฮอดเจ้าก็ใส่สูตรผมบอกกันดี
เออเนาะ
เออ
ต้องเฮ็ดแบบ บึ้งปังใส่มันเนาะ
เออ
ต้อง หยุดทันทีแม่นบ่
แม่น
เออ
คือเนาะต้องแบบเป็นตัว
เฮ็ดเป็นโมโหกลบเกลื่อนเลยแม่นบ่
เอ อศูนย์เลย แป้งก็บ่ต้องทาน้ำหอมก็บ่ต้องใส่
เออ
น้ำก็บ่ต้องอาบ
เอาเหม็นๆไปโลดเนาะ
แม่น ผู้ชายมันได้กินปั๊บอ่อนยวบเลย
แม่นบ่
แม่น
อือ
เพราะว่าเมียข่อยด่าดูเด้
ฮะ
เจ้าไปหาอาบน้ำอาบในเนี่ยนู่นน่ะ
เอา จังซั่นบ่
เออข่อยบ่มักอาบน้ำในช่วงนี้มันหนาว
โอ้ย บักอันนี้ก็จังซั่นแล้วล่ะ
อือ
เออซั่นน่ะ
อือ
ซั่นน่ะน้าก็สิบ่อาบน้ำ
เป็นจังได เออ เอากันเลยบ่
เออ เอามาหาว่าเหม็นๆไปเนาะบักอันนี้
บ่
3มื้อนี่มันสิทนได้บ่เออแม่นๆแล้วก็เฮ็ดโวยวายเฮ็ดเป็นตึงตังตึงตังเนาะ
เออ
เออที่แผนนี้ได้การได้การ
จังว่ามื้อเช้านี่เอางัวออกไปลามมือทั้งสูงทั้งหยังเล่าก็ได้
บ่
อือ
อู้
กูยังบ่พอเด้เลยกูยังบ่พอเด้ว่าซั่น
เอ้ย เออสิไปหาหยังเหม็นๆพาเจ้าของไปพร้อม
เออ
น้ำบ่อาบ3มื้อ
เออ
7มื้อมึงสิทนได้บ่เนาะเล็กเนาะ
เออ เออ
แม่นๆๆเออ ซั่นน่ะเดี๋ยวน้าสิลองไปเบิ่งว่ามันสิเป็นจั่งใด
แม่นอยู่บ่
เอาแม่นตัวบักอันนี้
โอ้โอ้เดี๋ยวข้อยไปหาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานก่อนเด้อเจ้าเจ้าเจ้าละ
เออก็สิจั่งซั้นตัว แม่นๆแผนบักเล็กนี่ ต้องลองเบิ่งแผนของมัน บ่อาบน้ำ3มื้อ แล้วก็ ต้องหาหยัง ทาไปมันเหม็นๆมันสิกล้าเข้าใกล้เราบ่ ลองเบิ่งลองเบิ่งเฮ้ยเว้าแล้วก็ ต้องเฮ็ดแบบโมโหกบเกลื่อนไปพร้อม
บ้าดู เบิดแล้วดิยานี่เบิดแล้วยาบำรุงร่างกายนี่ขวดนี่เบิดแล้ว สั่งขวดใหม่ ยี่ห้อใหม่ยี่ห้อใดบ่แห้งดีวะ ว้า โอ้ มันสิไปส่วนน้าไส้ยี่ร่องยี่ห้อนี่ว่าส่วนน้าไส้ร่องยี่ห้อนี่ดินี่มันก็สิคักเนาะ ยาชูกำลังชุดนี้ต้องดีแน่นอนเลย เออว่ะ บ่พื้นแล้วก็ ป้า ต้องไปปรึกษาน้าไส้เบิ่ง เอ้า มีหยังอีกน่าเกลียดพุ่นไว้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 มาหยังอีกบัดนี้ โอ้ เฮ้ย
เล็ก
ตะเกียบ
โอ้ยเล็ก
มาหยัง
โอ้ยกูเมื่อยบักกะนี่
เฮ้ย
โอ้ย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 
มันเป็นหยัง
โอ้ยบ่ไหวบ่ไหว เซิ้นบ่อาบน้ำเป็นเดือนก็ ตายคอรอบักกะนี่
เออ
โอ้ยยาเขาดีอีหลีเล็กเอ้ย
บ่
เออ
ยาบำรุงร่างกายนั่นน่ะ
เออโอ้ยตายตายตาย
ป๊า ดโธ่
โอ้ยวิธีมึงก็บ่ได้ผลบักกะนี่
เจ้าบ่อาบน้ำสามมื้อก็คือเก่า
โอ้ย หนักกว่าเก่า
เฮ้ย
โอ้ยกูบ่เมื่อยแล้วเล็กกูบ่เมื่อยแล้ว โอ้ยเฮ็ดจั่งใดล่ะเล็กบัดทีนี้
เออ เบิดแล้วบ่ยาหั่น
โอ้ยมึงอย่าเว้าถึงกูบ่ให้เลานั่นแล้วเงินกูก็สิบ่ให้
บ่
เออ
เอาข่อยกำลังเบิ่งอยู่นี่ตัวใหม่อยู่นี่ข่อยว่าข่อยสิไปชวนเลาเดิ
โอ้ย หาเว้าไปบักอันนี้กะ
เอาเพียง
หาแต่เรื่องแต่ราวมามึงบ่ลิโตนหน้าบ่นี่
โอ้ คักเนาะ
เอา หน้ามึงล่ะบ่เบิ่งเจ้าของเด้
เออ
เฒ่าแล้วก็บ่อยู่สมเฒ่าบักอันนี้
อืม
แม่นบ่ซั่น
เฮ้ยสิไปฮู้นำบ่เนาะ ข่อยบ่ได้ไปนั่งเฝ้านำเว้ย
เฮ้ย บ่เบิ่งเจ้าของเฮ้ย บ่ไหวก็บ่ต้องดอกเขามันเห่าแล้ว น่าบ่ได้อยู่เรื่องแบบนั้นแหม
เอาวางเงินบ่ละกิจ
เออ
โอ้ จักแล้วเนาะ
มึงอย่าส่วนเราเด้อมึงอย่าส่วนเราเด้อพ่อซ้ำนี่กับพ่อ
โอ้ยาตัวใหม่ ยาบำรุงตัวนี้ สุดยอดเลยเด้ ผสมโสมพันปี
เอายาน่ะมันบ่มีให้ผู้หญิงบ่บักอันนี้
เจ้าเฮ็ดหยัง
เอา ปัญหาเราซื้อมาอีหลีกูก็สิได้ซื้อสู่เราตัว
เฮ้ย
แม่นบ่ซั่น
อันเว้าอยู่นี่มันหลับหรือมันจื้อหรือมันจังได๋ก็เดี๋ยวนี้ โอ้ยเฮ็ดจังได๋ล่ะบาดที่นี่ข่อย
เอ้า ก็คือหน้าว่านั่นแหละ
เออ
คันมียาผู้หญิงของผู้หญิงนี่ก็สิได้ซื้อมาสู่เราตัว แม่นบ่ซั่น
อันเว้าอยู่นี่นั่นสรุปแล้วนั่น สิกลับคืนเมื่อสินอนอยู่นี่หรือสิกลับคืนเมื่อนอนนาไซ
อัน กูก็ว่าสิกลับเมื่อนอนนำน่ะไส้มึงหั่นล่ะ
เฮ้ย อันสรุปแล้วนี่
มาซักอ่อนมาเซามึงแย่งซื่อๆ
เฮ้ย
สู้ตายตัวเป็นเมียเขาละแม่บักอันนี้
เฮ้ย แล้วเจ้าสิมาจมเฮ็ดหยังซั่นน่ะ
จมเพราะมันหายเมื่อยนี่ล่ะ
เฮ้ย โอ้เอาไปมาเลยเห็นกระท่อมข่อยเป็นที่กระท่อมพักกายตัวนี้
เอ้า กระหม่องนี่กระหม่องสงบจิตสงบใจเนาะ
โอ้เซามีแฮงแล้วก็ขึ้นเมื่อ
ห้วย
เฮ้ย
แม่นบ่ซั่น ก็มึงเป็นต้นตอเนาะบักอันนี้
เอา
ต้นเหตุให้เราเป็นจังซั่น
เฮ้ย แล้วผู้ใดเป็นคนแนะนำข่อยบัดที่นี่
โอ้ น่าก็แนะนำอยู่บ่คิดว่ามึงสิใส่ของแบบนั้น
โอ้ มันก็แค่ยาบำรุงร่างกายซื่อๆแหม
โอ้ยจังมึงนั่นมันบ่ได้เป็นหยังดีเล็กมึงยังหนุ่มยังแน่น มึงเบิ่งหน้าผู้ชายดูน่ะบักนี่ ย่างก็สิล้มแล้ว
อือ
จังไหนจังไปเอายาซุ่มกับหลอกกำลัง
อือ
เฮ้ย
เราว่าจังซี่เด้
ว่า
โอ้ยน่ามียิ่งมึงซุมื้อนี่ กูบ่ได้ เฮ็ดอิหยังโดนและเด้เพิ่นว่ากูบ่มีเหือมีแฮงว่าซั่นกูเบิ่งหน้ามียิ่งมึงนี่แต่งตัวเริ่มแต่งตัวแต่งตนกูย้านเราไปเล่นบาวว่าซั่น
บ่ ฮะ เราว่าจังซั่นบ่
เออเมียละงามขึ้นว่าซั่น
อุ้ย
มึงหาวิธีกูดินะเล็กว่าซั่น
เราย่องพร้อม
เออ เออแล้วละว่ากูบ่เริ่มบ่ไว้ใจแล้วว่าซั่นกูต้องหายาบำรุงแล้วว่าซั่นละว่า
ปานนั้นพุ่น
เออแปลว่า
โอ้ย
ยาบำรุงผ่านนี่นี่
นี่ ผ่านจังไหนบักอันนี้
ผ่านบ่ซั่น
หาลางเทื่อก็ดีอยู่
เฮ้ย โอ้ยว่า
เอามันก็เป็นบางเทื่อ มึงก็ต้องเข้าใจตัว
โอ้ย
เอาแต่ว่าหน้ายังบ่อันนั้นอยู่เด้อ
นี่หยัง
ของผู้หญิงมีบ่บักอันนี้ มึงอย่าไปเว้าผู้ใดฟังเด้อย่าไปเว้าหน้าผู้ชายมึงฟังเด้อ
โอ้
ถามเบิ่งถามเบิ่ง
กูหลงงึดหลายเอาไปเอามาผัวกับเมียกับพ่อปั่นกันล่ะกูเราอีตนที่แรกกันได
เอาถามเบิ่งซื่อๆ
ว้า งึดหลาย
โอ้ยหาลางเทื่อมันก็จะ ได้สูสีกันเนาะ
เอ้ย
โอ้น้ำมึงก็จังซั่นล่ะ อย่าลืมเด้ออย่าลืมเด้อนะที่น้าบอกกันเด้อ มันจะได้สูสีกัน เด้อ
กูงึดหลาย อีหยังวะ เฮ้ย สรุปแล้วพอปั่นกันแล้วนะชายกับน้าสาวนี่ก็เลย งึด บ่ต่างกันดอกกูเบิ่งแล้ว ความเว้าหรือความนั่นความนี่ย่านจังซั่นจังจี้บัดเอาคักแล้วเห็นของเพิ่นว่าหายาบำรุงมียิ่งบัดนี้